เมื่อกี้พูดค้างเอาไว้ว่าถ้าเกิดรัฐบาล ใหม่เข้ามาเนี่ยซึ่งไม่รู้ว่าเป็นใครอะนะยังไม่รู้เรายังไม่รู้หรอก แต่เรานอนฝันแล้วเราว่ารัฐบาลไหนใครจะได้มาเข้ามาเป็นรัฐบาลนะฮะแต่ในฐานะประชาชนคนหนึ่ง ที่มีสิทธิ์มีเสียงหนึ่งเสียง สิ่งแรกนะฮะก็เสนอรัฐบาลเลยว่าถ้าเข้ามาได้เข้ามาเป็นผู้บริหาร เข้ามาเป็นรัฐบาล ต้องปฏิรูป ทำตามที่ปฏิรูป นะ ทุก องค์กรอิสระ นะมีการปฏิรูปปรับเปลี่ยนให้หมดเรียบร้อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถาบัน ทหาร นะต้องมีการปรับเปลี่ยนแก้ไข ในฐานะประชาชนคนเล็กๆตัวหนึ่งคนหนึ่ง อยากจะให้มีการ ปกป้องดูแลทรัพย์สิน เช่นอาวุธยุทโธปกรณ์ทุกชนิด นะเช่นรถถังเครื่องบินเรือรบ อาวุธหนัก ทุกชนิด ต้องมีการดูแลนะโดยผู้ที่มีอำนาจ เช่น การปฏิรูปเนี่ยท่านอย่างต่างประเทศเนี่ย ผู้ที่มีอำนาจในคณะรัฐบาลจะเป็นผู้ดูแล อย่างของเราเนี่ยก็เสนอให้ท่านนายกนะฮะ ซึ่งไม่เป็นใครไม่รู้ ซึ่งหลังจากการเลือกตั้งแล้วเป็นใครเราไม่รู้ ทุกอย่างต้องมีการควบคุม รถถังเนี่ยนะโดยเฉพาะรถถังเนี่ยให้ติด ชิปเลย ถ้านายกไม่อนุมัติสตาร์ทเครื่องไม่ติด พี่น้องว่าไงดีไหม ถ้าไม่อนุมัติคุณจะวิ่งออกยังไงคุณสตาร์ทยังไงคุณก็สตาร์ทไม่ได้ นะเพราะว่ามีระบบเดี๋ยวนี้รถยนต์บ้านเราก็เหมือนกัน มีเทคโนโลยีตรงนี้เข้ามาสามารถควบคุมโดยระบบคอมพิวเตอร์ไม่สามารถให้รถยนต์นั้นสตาร์ทได้ถ้าผู้ที่เป็นเจ้าของหรือผู้ที่ ดูแลอยู่ไม่อนุญาตให้มีการสตาร์ทเครื่องติดเครื่องได้ นะ ถามว่าแล้วถ้าเกิดมีการต้องใช้กำลังต่อผู้ที่มาลุกรานเป็นศัตรูภายนอกประเทศ สมัยนี้ เขาสงครามเศรษฐกิจแล้วครับสงครามการค้าการสู้รบด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์นะน้อยมากแต่ถ้าเกิดมีขึ้น ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับเพียงแค่ยกหูโทรศัพท์คุยกัน นะก็มีการปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างก็ออกมาดำเนินการได้ อันนี้เป็นข้อเสนออันหนึ่งที่ดูแล้วนะในอนาคตเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์ ในเมื่อ คุณได้รับ อำนาจหน้าที่ ดูแลได้รับ อำนาจไปแล้วแต่ใช้ในทางที่ไม่ถูกไม่ต้อง มามีปัญหากับพี่น้องประชาชน ที่ได้รับได้เลือกคุณเข้าไปได้ให้ทุกอย่างกับคุณ นะเสียภาษีเอาเงินไปซื้อนะถูกต้องไม่ถูกต้องก็ต้องมีการตรวจสอบเช็คกันทั้งนั้น ทุกคน ทรัพย์สินได้มาต้องถูกต้อง ข้าราชการที่รับราชการ ก็มีสิทธิ์รวยไม่ใช่ไม่มีสิทธิ์ไม่รวยแต่ถ้ารวยผิดปกติต้องมีการตรวจสอบ นะทำงานเงินเดือนเท่าไหร่ คูณออกมา มีสวัสดิการอย่างไรได้เท่าไหร่พ่อแม่ร่ำรวยมาจากไหน ไม่ใช่ไม่มีอะไรอยู่พอ ออกจากราชการมีทรัพย์สมบัติเป็นหมื่นเป็นพันล้าน ถามว่าได้มาอย่างไร เราก็พี่น้องพ่อแม่พี่น้องเราก็ทราบกันอยู่แล้วว่าได้มาอย่างไรแต่เราทำอะไรได้ครับ นะได้แต่บ่นพูดกันไปนั่งดูเขาไป ประเทศเราถึงเวลาแล้วจะต้องมีการปรับเปลี่ยน มีการปรับเปลี่ยนปรับปรุงทำไมเขาถึงค้านอันนี้เป็นที่ไปที่มาถึงว่าทำไมเขาถึงค้านกันซะเหลือเกินรัฐบาลชุดนี้เอาไว้ไม่ได้ ต้องเอามันลง นะ ทั้งที่รัฐบาลชุดนี้ เราก็ทราบกันอยู่แล้วแม้แต่คนที่ไม่พยายามจะรู้ก็ต้องรู้ว่ามาจากเสียงจากพี่น้องประชาชนส่วนมากของประเทศ เขาเลือกมา คุณจะทำยังไงก็แล้วแต่คุณจะเลือกอีกกี่ครั้ง ก็ไล่รัฐบาลชุดที่ประชาชนเลือกนี่แหละ แต่ว่าพี่น้องประชาชน เบื่อแล้วครับเบื่อที่จะต้องมานั่ง เลือกตั้งเลือกไปคุณก็ล้มเลือกไปคุณก็ล้ม นะทุกคนเนี่ยไปถามได้เลยว่าเบื่อไหม ทั้งเบื่อทั้งสารพัดทุกอย่าง ฉะนั้น สิ่งที่ดีที่สุดสิ่งที่ควรจะทำที่สุด เราก็ต้องไปเลือกตั้งแล้วเลือกมาแล้วเนี่ยอย่างเราเลือกมาแล้ววันนี้เราเลือกของเรามาแล้วก็ยังถูก ทุกรูปแบบขัดขวางทุกรูปแบบ เราถอยจน สุด ทะเลแล้ว ถ้าก้าวอีกก้าวหนึ่งก็ตกทะเลตายแล้ว นะครับ ฉะนั้น พ่อแม่พี่น้องทุกท่านก็คงจะมีความคิดไม่เหมือนกับผมก็คงจะใกล้เคียงกันนะ ทุกคนนะฮะต้องรักในสิทธิเสรีภาพของตัวเองหนึ่งเสียงท่านที่อาจจะไม่เห็นด้วยก็ลองไปคิดดูคิดให้ใจเป็นธรรมคิดให้ใจเป็นกลาง เคยนึกเคยคิดตอนสมัยผมเด็กๆนะฮะ ว่าเอ๊ะทำไมนามสกุล ซ้ำๆซากๆที่ขึ้นมาเป็นใหญ่เป็นโต ในหน้าที่ราชการหลายๆกรมหลายๆหน่วย เราก็เขาคงจะเก่งเขาคงจะสอนกันดี นะแต่ลึกๆเนี่ยนะฮะถามว่าพ่อแม่พี่น้องที่มีลูกหลานอยู่ในต่างจังหวัด 77 จังหวัดของประเทศไทยเนี่ยมันมีเก่งเฉพาะ ไม่กี่จังหวัดเหรอเก่งเฉพาะคนในกรุงเทพเหรอครับ พี่น้องพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดก็มีเก่งๆมีวุฒิการศึกษาเรียนดี ถ้ามีแค่เกรด4ก็เต็ม4ถ้ามันลุ4ก็ทะลุ4ได้ แต่ว่าทำไมถึงไม่ได้รับราชการทำไมถึงไม่ได้ เข้ามามีบทบาทในทาง ตำแหน่งหน้าที่ที่ดีๆ พี่น้องลองคิดดูนะฮะ มีบ้างก็เล็กน้อยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมว่า1หรือ 2% เอาให้ 5% ก็แล้วกัน แต่มาแล้วเนี่ยก็คงไปไหนไม่รอดนะฮะ ถ้าสำเร็จทางด้านโรงเรียนนายร้อยก็อนาคตก็พันเอกแก่ๆ คนหนึ่ง อย่างดีก็พลตรีคนหนึ่งแล้วก็ไม่ได้ดูแลเรื่องอะไรเลย แต่ทำไมตระกูลซ้ำๆซากๆเนี่ยสลับกันอยู่เรื่อย ฮะคนนี้ขึ้นไปอีกคนเดี๋ยวอนาคตเนี่ยอีกคนหนึ่งก็ตามขึ้นมา ปีนี้ก็ไอคนนี้ขึ้นไปก่อนปีนู้นก็ไอคนนี้ขึ้นไปก่อนท่านลองไปคิดดู นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศชาติแล้วมันไม่ใช่เพิ่งเกิดนะครับ มันเกิดมาตั้งแต่ตั้งประเทศไทยมาเลยแหละ ถึงเวลาแล้วที่จะต้องเปลี่ยน นะฮะยัง นายกทักษิณ นโยบายอันหนึ่งที่ผมชอบที่สุดก็คือนโยบายการศึกษาคือไม่ใช่คือชอบทุกอย่างแต่ชอบการศึกษานี่ชอบที่สุดเพราะว่า ให้โอกาสกับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ตามชนบท อยู่ตามต่างจังหวัด ได้มีโอกาส1อำเภอนะครับอำเภอในเมืองไทยเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยมีเท่าไหร่ฮะผมจำไม่ได้หรอกเยอะ เป็นน่าจะเป็นพันเป็นอำเภอหรือเป็นหมื่นมั้งแต่มีสิทธิ์ได้ไปเรียนต่างประเทศนะฮะอำเภอละ1คน นะทำไมอ่ะ แล้วถามว่าพอ โดนคณะปฏิวัติไปเมื่อปี 49 เด็กที่กำลังจะขึ้นเครื่องก็โดนดึงลงมาจากเครื่องบนบันไดเครื่องเลย นะที่ไปแล้วก็เหมือนกับว่าลอยแพ ต้องกลับมาอนาคตลูกหลานเราทุกวันนี้ก็ แย่ ถามว่าอ้าวทำไม ไม่ไปเรียนแล้วมันมีผลยังไงทุกวันนี้การศึกษามันเป็นหน้าต่างทุกอย่าง นะฮะ พอลูกหลานเรามีความรู้มีการศึกษาก็จะรู้จักโลกกว้างขึ้นฉลาดขึ้น นะฮะฉลาดขึ้นก็จะรู้มากขึ้น นะฉะนั้นมันก็เกิดมี กระบวนการขึ้นมาป้องกันไม่ให้พ่อแม่พี่น้องลูกหลานเราเนี่ยได้รับการศึกษาที่ดี นะ มีแต่ว่าหมกมุ่นอยู่กับสิ่งไร้สาระเข้าทางฮะ เพราะว่าก็จะ เป็นคนชั้นรากหญ้าไปตลอดไม่ได้มีโอกาสที่จะมี การเล่าเรียนมีการศึกษาที่ดีทำงานที่ดีตำแหน่งหน้าที่การงานในอนาคตดีขึ้น อันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งเท่านั้นนะที่เราลองมามองดูว่ามันเกิดอะไร ก็ระบบอำมาตย์นี่แหละครับเข้าไปทุกเรื่องทุกราว นะฮะทำให้พ่อแม่พี่น้องเราเนี่ย ไม่ได้มี โอกาสเขาเรียกด้อยโอกาสขาดโอกาสเด็กต่างจังหวัดหลายคนผมเจอมาเนี่ยเรียนเก่งๆแต่ถามว่าทำไมไม่เรียนต่อ ไม่มีทุน อันนี้เยอะมากเยอะมากจริงๆ พอท่านนายกทักษิณเข้ามาทำโครงการนี้เด็กๆชอบหมดฉะนั้นผมฝากไปถึงพ่อแม่พี่น้องนะครับพ่อแม่พี่น้องที่มีลูกหลาน ได้รับอานิสงส์จากท่านนายกทักษิณไปแล้วแล้วที่กำลังจะได้อยู่ แต่ทราบว่าก็ช่วยกันอยู่แล้วแต่เราต้องออกมาช่วยกันเยอะๆนะช่วยยังไงฮะไม่ใช่ยุให้ไปไล่กระทืบไอ้ หมาไอ้กระบวนมหาประชาชนอะไรนั่นนะ เรารณรงค์ไปช่วยกันเลือกตั้ง นะฮะเลือกตั้งเพื่อเอาพรรคที่เราชอบกลับมาให้ได้ก่อน ส่วนอย่างอื่นเนี่ย ก็คงจะไปตามขั้นตอน ที่ควรจะเป็น ซึ่ง พี่น้องประชาชนก็คงจะทราบอยู่แล้วว่า แนวทางเนี่ยมันดีขึ้นดีขึ้น การเลือกตั้งก็จะ ทุกวันเนี่ยกกต.ก็ขวางทุกรูปแบบแต่ล่าสุดก็อย่างที่บอกแล้วฮะทุกอย่างเหมือนเดิมหมดพี่น้องเราบอกต่อๆกันไปด้วยนะฮะอาจจะมีข่าวมาว่าเลื่อนให้ไม่ต้องไปแล้วพรุ่งนี้ ไม่ต้องไปแล้วเขาเลื่อนไม่ต้องฟังนะฮะพรุ่งนี้มุ่งหน้าสู่คูหาเลือกตั้งใครที่ลงเลือกตั้งล่วงหน้าไว้ แล้วก็ส่งข่าวมาด้วยนะครับถ้าเกิดว่า ไม่ได้รับความสะดวก เกิดปัญหาใดๆ นะโทรเข้าผมบอกจะเรียนทางด้านคุณหนุ่ม สถานี90นะครับ.25 88.25 104.10 98.70 แล้วก็อีกหลายสถานีเนี่ยควรจะเปิดพรุ่งนี้นะครับเปิด เพื่อรองรับปัญหาของพี่น้องประชาชนที่โทรเข้ามาเกิดปัญหาอะไรนะก็ฝากผ่านไปด้วย จาก พี่น้องประชาชนคนหนึ่งที่ห่วงนะฮะพี่น้องเราบางทีเนี่ยไม่รู้และไม่รู้จักตัดสินปัญหาไม่รู้จะให้ใครช่วยอย่างไรอย่างน้อยก็ควรจะมีผู้ที่มีความรู้ความสามารถพี่นุ้ยคงจะกลับมาแล้วพี่นุ้ยไปต่างจังหวัดน่าจะกลับมาเมื่อวานนะผมฝากรบกวนพี่นุ้ยด้วยนะฮะในฐานะพี่นุ้ยเนี่ยเป็นทนาย ซึ่งมาช่วยเหลือดูแลพวกเราอยู่นะยังไงช่วย standby ช่วยอยู่ด้วยเวลาถ้าเกิดพี่น้องเราเกิดประสบปัญหาอย่างไรจะให้ช่วยชี้แนะอย่างไรนะพี่นุ้ยช่วยแนะนำให้ด้วยเพราะว่าอันนี้มันจำเป็นจริงๆแล้วเราก็การเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยถ้าเกิดเรารู้ข้อบกพร่องมันก็เป็นอันหนึ่งที่เราจะนำมาแก้ไขในวันที่2 กุมภาพันธ์แล้วก็ฝาก ท่านเจ้าหน้าที่ด้วยนะฮะได้ข่าวออกมาแล้วว่าไอ้ม็อบมวลหมาทั้งหลายน่ะมันจะไปปิด จะไปขัดขวาง การเลือกตั้งล่วงหน้า ผมเข้าใจว่าไม่อยากไปล่วงล้ำกับทางเจ้าหน้าที่ท่านก็คงจะเตรียมอะไรไว้แล้วนะฮะเตรียม ดำเนินการเพื่อให้การเลือกตั้งเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ถูกต้องยุติธรรม เพราะว่าพรก.ประกาศออกมาแล้ว แม้ว่าจะครอบคลุมบางพื้นที่ แต่ คนที่ทำผิด ก็คือกบฏ ท่านต้องดำเนินการ ท่านต้องดำเนินการนะฮะจะดำเนินการอย่างไรท่านต้องดำเนินการอย่าให้พี่น้องประชาชนไปดำเนินการเองเลย นะเพราะว่ามันจะเข้าทางเขาเขาก็พยายามจะให้เราเนี่ยเกิดปัญหา แล้วก็ จะมี ชุดสีเขียวออกมาซึ่งตอนนี้ก็มีออกมาบ้างแล้ว บอกว่าอย่างที่หน้าโรงหน้าธนาคารกรุงเทพ สีลม ก็มีแล้ว1กองมีมาหลายวันแล้วมีสารวัตรทหารด้วย เขาบอกว่าเขาไปตั้งเฉยๆตรวจสอบการจราจรไม่มีอาวุธไม่มีอะไรทั้งสิ้น มีแต่เสื้อเกราะ แล้วก็มี ไฟฉาย นะแต่เราก็ไม่รู้คนไปแล้วอาวุธเนี่ยมันไปได้ตามได้ตลอด แต่ว่าพี่น้องประชาชนครับ กลัวไหมครับ มีเจ๊พรคนเดียวแหละที่ไม่กลัว ผมยังกลัวเลย คือกลัวเนี่ยกลัวนี่ไม่ใช่กลัวแล้วกลัวจะยับยั้งชั่งใจไว้ไม่ได้นะ เรา ต้องระงับ เขาเรียกอดเปรี้ยวไว้กินหวาน แม้ว่าหวานนั้นมันจะต้องใช้เวลารอ <laughs> แสดงว่าแทงถูกที่ เจ๊พรบอกเมื่อคืนแทงกันจะไม่ตายก็แสดงว่าแทงถูกที่ถ้าแทงผิดที่จะตายแน่นอน ไม่ได้พูดอะไรนี่ครับไม่ได้พูดอะไรที่มันไม่นั่นนี่ครับ ใช่ไหมฮะ ถ้าแทงถูกที่มันก็ไม่ตายถ้าแทงผิดที่ก็ตายถูกไหมฮะแทงถูกที่คือแทงเข้าซอกรักแร้มันก็ไม่โดนใช่ไหมฮะ ผมมีหลายๆอย่างนะครับที่อยากจะเรียนให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทราบ วันนี้ก็พยายามนั่งเก็บข่าวตั้งแต่เช้ามาแล้วก็พอมาเย็นเนี่ยจะมานี่ก็ พลาดไปนิดเดียวหายไปหมดแต่ก็พอดียังพอจำได้บ้างนะฮะก็เอามาเล่าให้พ่อแม่พี่น้องเราฟัง แล้วก็วันนี้พี่เหลิมฮะป๋าเหลิมของผม ป๋าเหลิมของผมผมให้ป๋าเหลิม3 วันนะ วันนี้มันไปแล้ววันหนึ่งเหลือ2 วันนะพี่เหลิมนะ เหลือผมให้ถ้าพี่เหลิมทำอะไรไม่ได้ไปอีก2 วันเนี่ยเดี๋ยวผมทำเองนะ อันนี้ผมไม่ได้พูดนะคุณจตุพรพูด <laughs> แต่ว่ามีการคืบหน้าแล้วนะฮะมีการเรียก กลุ่มกบฏมาคุยแล้วว่าวัน ที่ 27 จะมีการขอคืนพื้นที่บางส่วน นะมีการขอคืนพื้นที่บางส่วนวันที่ 27 เราคอยฟังข่าวให้ดี นะวัน 27 ก็เป็นวันจันทร์ ก็ดีเพราะก็พอดีคงได้เวลาตามที่ได้ บอกไว้ว่าอย่าให้เกิน3 วัน นะไม่อย่างนั้นเนี่ย พี่เหลิมอาจจะถูกปลด เปลี่ยนใหม่ <laughs> เพราะว่ามันตอนนี้ทุกอย่างมันเข้าเงื่อนไขเขาเรียกเข้าเงื่อนไขหมดแล้ว นะพี่น้องเราก็อย่าเพิ่งอึดอัดนะใจเย็นๆทุกอย่างเนี่ย เราเห็นแล้วแหละว่าอะไรมันเกิดขึ้น การเลือกตั้งมีแล้วฉะนั้น เรา ก็อย่าให้การเลือกตั้งเนี่ยมันต้องเลื่อน พี่น้องเราอาจจะทราบแล้วว่าทำไมเขาถึงทำทุกวิถีทางช่วยกันใหญ่ นะช่วยกันใหญ่โคตรพ่อโคตรแม่มึงช่วยกันใหญ่เลยให้เลื่อนตั้งให้ได้เลื่อนให้ได้ เพราะว่ามันมีเงื่อนไขกำหนดของพรรค ไอ้ประชาธิปัตย์เนี่ยมันเคยบอยคอตเลือกตั้งมาแล้ว นะครับเมื่อปี35ไงผมจำไม่ได้มันตอนนี้มันถ้ามันบอยคอตครั้งที่2ในระยะเวลา8 ปีนับจากครั้งแรกมันจะถูกยุบพรรค โดยกฎหมาย ทำไมมันถึงดิ้นดิ้นดิ้นกับควายตกลงไปในหลุมอีก นะฮะช่วยกันใหญ่เลยเพื่อให้เลื่อนเลือกตั้งออกไปมันจะได้หลุดข้อกำหนดตรงนี้ไปนะฮะฉะนั้น ทางเห็นอยู่แล้วฮะพรรคประชาธิปัตย์เห็นอยู่แล้วครับลงนรกทั้งพรรค แล้วก็ปัญหาประเด็นปัญหาเนี่ยคนที่ ติดอันดับอยู่ในพรรคที่จะต้องโดนยุบแล้วก็โดนเลือกสิทธิ์การ เป็นผู้แทนด้วยเนี่ยเยอะ เยอะมากฉะนั้นเขาถึงพยายามทุกวิถีทางที่จะเลื่อนการเลือกตั้งให้ได้นะแต่นายกเราเนี่ยก็ มีไหวปฏิภาณไหวพริบพี่น้องเคยสังเกตไหมฮะเวลามีข่าวมีเรื่องหนักๆเข้ามา ทางผู้สื่อข่าวหรือ ทางอะไรก็พยายามจะยิงไปที่นายกพยายามจะถามนะฮะจะถามว่าท่านนายกอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้วันนี้ถามท่านนายกบอกเดี๋ยวนั่นแล้วพออีกวันหนึ่งท่านมาตอบเนี่ยนะพอท่านมาตอบปุ๊บพี่น้องเคยเห็นไหมฮะ พอท่านมาตอบปุ๊บ หงายเงิบหมด นะไอ้พวกถามไอ้พวกที่จ้องเนี่ยหงายหมด ขนาดบอกว่าถ้าปฏิวัติจะทำยังไงท่านบอกอ้าวก็ทำสิ งงหมด ไอ้พวกนั้นงงหมดไอ้พวกผบ.ทั้งหลายงงหมด แล้วแถมยังบอกว่าถ้าทำเนี่ยนะครับถ้าท่านทำปฏิวัติจะเดินไปให้จับเลยไม่ต้องมาตามจับหรอก นะคือท่านมีข้อมีการแก้ไขในแต่ละคำแต่ละข้อออกมาเนี่ยนะฮะไอ้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยงงภาษาวัยรุ่นหรือไงไม่รู้ว่าหงายเงิบ งงหมดไม่รู้จะเอาไง
ท่านขอโทษและคนอาทิตย์ พรุ่งนี้นะฮะพ่อแม่พี่น้องนะครับ เราจะมีการเลือกตั้งล่วงหน้ามีอยู่ที่เดียวนะครับ ที่ดำรุนะครับ แถวดำรุนะครับแถววัดดำรุนะครับ ท่านก็ตรงไปที่นั่นเลยนะฮะมีที่เดียวนะครับ ท่านไม่ต้องไปที่อื่นนะครับเขาจะมีเลือกตั้งที่นั่นที่เดียวนะครับ แต่ไม่ต้องกลัวครับ เจ้าหน้าที่เขาจะ รักษาความปลอดภัยให้ท่านอย่างดีเลยนะครับ ให้ไปที่นั่นที่เดียวนะครับ ที่ ของปากน้ำนี่ครับจะมีที่ดำรุนะ
บอกนิดนึงฮะตำรวจตรงไหนฮะ
ดำรุก็เลยรู้สึกว่าไม่ไปทางสายเก่านี่ถ้าคนอยู่แถวดำรุก็จะรู้นะ
เห็นไหมลุงแปลกข้อมูลไม่ใช่ละ เดี๋ยวพี่น้องเราจะแห่ไปที่นู่นหมดเอาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวยังไงจะเอารายละเอียดมาให้พี่น้องเราอีกครั้งหนึ่งว่าการเลือกตั้งล่วงหน้าพรุ่งนี้นะครับมีที่ไหนบ้างมีที่ไหนบ้างแล้วก็อาจจะเรียนเชิญหรือว่าขอร้องผู้ที่มีเกี่ยวข้องหรือพี่นุ้ยจะมาเนี่ยเราจะเปิดโต๊ะขึ้นมาโต๊ะหนึ่งนะฮะเพื่อตอบข้อสงสัยของพี่น้องต้องการถามความชัดเจนเพราะเข้าใจฮะเพราะเข้าใจว่าพี่น้องเราเนี่ยบางคนหลายคนก็ไม่รู้จัก
นะ
ว่าการเลือกตั้งเนี่ยตรงไหนยังสับสนอยู่ก็มีการชี้แนะแต่มันก็ยังดีมันอาจจะเนี่ยมันพรุ่งนี้แล้วแต่ยังก็ยังอย่างน้อยก็ยังดีนะครับที่มีการชี้แจงชี้แนะให้ทราบนะฮะว่าเลือกตั้งอย่างไรที่ไหน พี่น้องเรา ผมเรื่องการเลือกตั้งของพี่น้องเราเนี่ยนะฮะผมเคยเห็นการเลือกตั้งมาหลายครั้งแต่ครั้งที่เลือกตั้งเมื่อวันที่4วันที่3กรกฎาคมใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดที่เลือกครั้งสุดท้ายที่เลือกนายกยิ่งลักษณ์มาเป็นนายกเนี่ยผมค่อนข้างจะ จำไว้นานนะ เพราะว่าเกิดมาเลือกตั้งมาหลายครั้งผมไม่เคยเห็นปรากฏการณ์แบบนี้พ่อแม่พี่น้องเรามีความกระตือรือร้นที่จะไปเลือกตั้งนะฮะทั้งที่แต่ละคนเนี่ยก็เข้าใจนะครับไม่ได้มาดูถูกดูแคลนกัน เงินทองก็มีน้อย การเดินทางไปเลือกตั้งเนี่ยนะฮะ ต้องใช้ ต้องใช้ปัจจัยบางทีไปแล้วไม่มีอ้าว ไม่มีอยู่นี่ไปอยู่อีกที่หนึ่งไม่ใช่ว่าเดินอีกซอยหนึ่งไปอีกซอยหนึ่งต้องไปบางทีต้องข้ามอำเภอข้ามตำบล โดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดเหมือนกันนะฮะโดนทุกรูปแบบนะรถไฟก็เอารถไฟเก่าๆมาลาก ลากแล้วก็ไปเสียอยู่ในป่า นะ ไปก็รถไม่มีรถขนส่งก็ไม่มี รวบรวมเงินกันนะฮะมีเท่าไหร่แท็กซี่ว่าแท็กซี่จาก ทั้งในเมืองมาส่งในเมืองกันก็ไม่เท่าไหร่แต่จากในเมืองไปกลับไปบ้านเกิดซึ่งบางคนเนี่ยอยู่ไกลๆมากต้องมีค่าใช้จ่ายนะฮะก็รวบรวมเงินกันแท็กซี่ก็ประเอิญเจอแท็กซี่เสื้อแดงด้วยกันก็เอ้าลดให้คิดค่าแก๊สแล้วกันยอมขาดทุน เราถึงได้ นายกยิ่งลักษณ์มา ฉะนั้น อยากเห็นภาพนั้นอีกแต่ว่าภาพที่เราจะต้องมาประสบปัญหาไม่อยากเห็นนะฮะไม่อยากเห็นอยากเห็นภาพที่พ่อแม่พี่น้องเราเนี่ยไปเลือกตั้งคนที่เรารักพรรคที่เราชอบ ถึงบอกว่าต้องช่วยกันใครที่มีแรงมีอะไรหลายๆอย่างนะฮะถ้าเป็นไปได้ก็ออก มาดูแล นะฮะ ออกมาตะเวน เราไม่ได้มาสนับสนุนว่าให้ลงคนนี้แต่เรามาดูแลพี่น้องเราเดือดร้อนอะไรแก้ไขตรงไหนช่วยอะไรได้นะฮะตามแต่เห็นควร ผมก็อยากจะให้เป็นแบบนั้นนะฮะผู้ที่มีหน้าที่มีอำนาจหรือว่ามี สมัครพรรคพวกมีมวลชน มี คนใช้เยอะคนที่รู้จักอะไรเนี่ยเยอะมาก็เอามาช่วยกันไอ้ผมเนี่ยมันก็ตัวคนเดียวคนหนึ่งก็ช่วยได้เล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะฮะไม่ได้ ครอบคลุมไปทั้งหมด ก็ฝากตรงนี้ไว้ด้วยนะครับระหว่างที่รอเนี่ยนะฮะเดี๋ยวนะฮะตอนนี้รอพิธีกรประจำผมมันพิธีกรจำเป็นนะฮะอาจจะพูดแล้วก็ ไม่ได้ มีความ รู้อะไรสักเท่าไหร่นะฮะ ก็เอาใส่ว่าเก็บข้อมูลแต่ละวันมาแล้วก็อะไรที่ประสบการณ์มาก็มาบอกมากล่าวให้พ่อแม่พี่น้องเรา นะครับเผื่อจะเป็นเล็กๆน้อยๆ ที่เอาไปช่วยเสริม เพราะตอนนี้มันทุกอย่างช่วยอะไรได้ต้องช่วยนะฮะต้องช่วย เดี๋ยวนะฮะ ตอนนี้ขณะนี้กำลังถ่ายทอดนะครับถ่ายทอดไปทั่วโลกทั่วไทยวันนี้ก็มีพี่น้องโทรเข้ามาเยอะแล้วก็ทั้งในไลน์ทั้งในเฟซในหลายๆอย่างเข้ามาถามว่าจะดูการถ่ายทอด90ดูกวป.ดูพี่น้องมวลชนสมุทรปราการดูอย่างไร ดูตรงไหนติดตามตรงไหนได้มีทั้งในทั้งภูเก็ต ทั้งต่างจังหวัดหลายจังหวัดเลยฮะผมก็บอกเข้าไปนะครับว่า ถ้าจะเป็นอินเทอร์เน็ตเพราะว่าต่างจังหวัดรับไม่ได้ก็รับทางเน็ตก็ W 3ตัวฮะ W 3ตัวนะฮะแล้วก็ Thai Voice นะครับ THAIVOICE นะครับ .org .com นะฮะ ก็จะ ดูได้ทั้งภาพเสียง ทางอินเทอร์เน็ตใครที่มี Wi-Fi ที่บ้าน ก็สามารถดูได้ที่ใช้อินเทอร์เน็ตนะฮะ กำลังคิดจะเปิดคอร์สเกี่ยวกับเรื่องเน็ตเนี่ยให้กับพี่น้อง เรา ได้รับทราบรับรู้จะได้สื่อสารกันมันมีประโยชน์แล้วก็ไม่ได้เสียตังค์อะไรมากมาย นะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเดี๋ยวนี้มันมีไลน์เข้ามาเราจับกลุ่มกันนะฮะ กดทีเดียวกดทีเดียวก็ถึงกันหมดเช่นบอกว่าเฮ้ยมันมาแล้วเว้ยปึบ <laughs> รู้หมด <laughs> นะแต่ไม่รู้มันจะทันการหรือเปล่าเพราะว่าพี่น้องเราก็เข้าใจนะครับเรื่องเทคโนโลยีพวกนี้ไม่ได้รู้ไม่ได้เรียนรู้มา เราก็ใช้เทคโนโลยีอย่างอื่นเข้ามาเสริมแทนนะครับ ไทยไว้ฮะไทยไว้เมื่อกี้ผมพูดถูกใช่ไหม ถูกนะโอเคครับ เพราะว่าใช้เป็นอัตโนมัติบางทีมันอาจจะคลาดเคลื่อนถ้าอันนี้ถูกก็โอเคเรียนบอกอีกทีหนึ่งนะครับ ท่านที่ ชมอยู่ทั่วไทยทั่วโลก แล้วก็มีญาติพี่น้องหรือเพื่อนพี่น้องของเราเองเนี่ยบอกต่อเลยนะฮะตอนนี้ยิ่งช่วงนี้ด้วยเราสามารถดูการถ่ายทอดได้ทุกที่ทุกหนทุกแห่ง ไม่ว่าท่านจะทำธุรกิจอะไรอย่างไหนดูได้หมด อยู่ที่ไหนดูได้แม้แต่ในห้องน้ำก็ดูได้ นะฮะเพียงแต่ท่านมีเน็ตแล้วก็เข้าไปตรงนี้ไม่ได้เสียเงินเสียทองอะไรนะครับ
ครับคุณอาทิตย์ครับทานโทษนะฮะ เดี๋ยวจะเชิญคุณวินขึ้นมานะฮะมาชี้แจงว่าพรุ่งนี้จะมีการเลือกตั้งล่วงหน้าที่ไหนบ้างนะฮะชาวบางบ่อหรือ
บอกคุณวินยัง บอกคุณวินยัง
จะเลือกตั้งตรงไหนก็ขอเชิญคุณวินขึ้นมาเลยครับมาชี้แจงนะฮะ
บอกคุณวินยัง บอกคุณวินแล้วใช่ไหม
จะชี้แจงเลยนะฮะมีเลือกตั้งพรุ่งนี้
เดี๋ยวลุงแปลก
จะเลือกตั้งตรงไหนบ้างนะฮะ
มาบอกเดี๋ยวผมนั่นให้ก็ได้มาบอกผม
ครับครับ
เรียนเชิญพี่วิน เนี่ยแนะนำให้ พ่อแม่พี่น้อง